Paula style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำวิธีถนอมอาหารนะคะ เออไม่ใช่ถนอมอาหารนั่นเลยค่ะ ถนอมใบมะกรูดนะคะ เพื่อนมะกรูดหรือมะกรูดก็พูดผิดขออภัยนะคะ ถนอมใบมะกรูดนะคะ เพื่อนเพื่อนที่ทำงานเขาเอามาฝากถุงเบ้อเร่อเลยนะคะพอล่าก็เอามาล้างน้ำนะคะ จะทำยังไงได้เก็บนะคะ ได้เก็บไว้กินนานๆหน่อยนะคะดูสิงามๆนะคะ เพื่อนเพื่อนคนนี้เขานะคะ ใจดีอุตส่าห์เก็บมาฝากพอล่านะคะ บ้านเขามีต้นใหญ่นะคะพอล่าก็จะมาทำวิธีถนอมไว้กินนานๆนะเพื่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ใบมันดำหรือช้ำตอนนี้พอล่าก็เอามาล้างนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยพอล่าก็จะมาแพ็คใส่ถุงนะคะ แล้วก็ไปไว้ในช่องฟิตนะเพื่อนนะคะ อันนี้เป็นวิธีถนอมนะไปกินเราอยู่เมืองนอกนะคะ บางบ้านก็ไม่มีต้นมะกรูดนะคะ บางบ้านก็มีนะคะ อย่างพอล่าก็เคยมีตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ เพื่อนนะคะ ก็อาศัยแต่เพื่อนๆนี่แหละเก็บมาให้ทานนะคะ ก็ยังดีนะคะนี่ค่ะ สวยกำลังดีเลยพอล่าล้างเรียบร้อยนะคะ ก็จะผึ่งให้มันแห้งนะคะ แล้วค่อยมาใส่ถุงแรปใส่ไว้ช่องฟิตนะคะ เพื่อน ก็เอาใส่ตะกร้านะคะให้สะเด็ดน้ำนะคะ อยู่บ้านเราก็เดินเข้าสวนเก็บเลยใช่ไหมเพื่อน พอล่าก็จะเดินเข้าตู้เย็นเก็บเลยเหมือนกันค่ะ <laughs> มาทำเป็นคลิปสั้นๆเนาะเอามาให้เพื่อนดูว่าเนี่ยการทำอาหารของพอล่ามีอะไรก็เก็บนะคะ เก็บไว้ทานนะคะ เพราะเราไม่มีเหมือนบ้านเราเนาะค่ะเพื่อนนะคะ บางอย่างก็มีบางอย่างก็ไม่มีทางที่ดีก็เก็บไว้กินแบบนี้แหละค่ะนะคะ สบายๆนะคะอันนี้พอล่าก็จะผึ่งให้เขาแห้งสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ค่อยมาแพ็คใส่ถุงนะคะ เพื่อนนะคะเนี่ยกินได้เป็นปีเลยนะคะ นี่ดูสิเยอะมากเลยนะคะ มันแห้งก็จะมาเก็บใส่ถุงนะคะ ค่ะ ตอนนี้พอล่าก็จะมาแพ็คใส่ถุงนะคะ เนี่ยถุงถุงซิปแบบนี้นะเพื่อนเพื่อเก็บไว้ทานเนาะพอล่าก็เอาใส่แบบนี้แหละนะตะไคร้ก็แช่แข็งนะพริกก็แช่แข็งนะคะ ไม่ได้สดนะคะ เพื่อน แต่ก็คงความอร่อยเหมือนเดิมนะคะนะคะพอล่าก็จะแบ่งใส่ถุงนะคะ ไม่ต้องจัดเรียงสวยให้งามหรอกค่ะ จับยัดแบบนี้แหละค่ะนะคะ <laughs> วิธีถนอมนะเพื่อน รูดซิปแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ถุงประมาณนี้เนาะ ง่ายๆค่ะ กับวันหยุดสบายๆ หากิจกรรมอะไรทำเล่นๆเนาะ มีอะไรก็ทำไปกับเพื่อน ให้หมดวันไปนะคะ เพราะอากาศวันนี้ก็ดีดีนะคะ แต่พ่อล่าขี้เกียจออกนอกบ้านนะคะ พ่อบ้านไปช้อปปิ้งให้นะคะ <laughs> ใช่ แต่พ่อบ้านไปช้อปปิ้งพอล่านะเพื่อนค่ะ ดูสิ เนี่ย ค่ะเพื่อน วิธีถนอมใบมะกรูดไว้กินยามยามยากนะคะ <laughs> ไม่ยามยากทุกวันนี่แหละค่ะถ้าพระทำอาหารถ้าต้องการใบมะกรูดนะคะ เพื่อนมะกรูดหรือมะกรูดนะพระก็พูดไม่ถูกนะเพื่อนนะคะเดี๋ยวพระไปเสิร์ช Google ว่าเขาเรียกยังไงให้ถูกต้องที่สุดนะคะถ้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพื่อนก็ใบมะกรูดก็ไลค์ก็แชร์นะคะกดติดตามให้พระนะคะ เพื่อนเป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาทำให้เพื่อนเห็นนะคะเนี่ยเอาไปใส่ในช่องฟิตนะคะเวลาพระเอามากินก็จะหยิบมาทีละแล้วแต่ชอบนะคะชอบเยอะก็หยิบเยอะนะคะชอบน้อยก็หยิบน้อยนะคะก็จะมาใส่พวกต้มยำทำแกงนะคะปลาเผานะคะก็อร่อยนะคะเพื่อนนะพระก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ